และแล้ววันนี้ก็มาถึงคุมะ วันที่มายุมียอดผู้ติดตามถึง ห้าร้อย คน สำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะร่วมคอมเมนต์แสดงความยินดีพูดคุยกับมายุ มายุเปิดคอมเมนต์ไว้ด้านล่างแล้วนะคุมะ เผื่อท่านผู้ชมบางท่านจะไม่รู้ มายุบอกไว้ในคลิป มายุปิดคอมเมนต์ทำไม ว่าถ้ามายุมียอดผู้ติดตามถึง ห้าร้อย คน มายุจะเปิดคอมเมนต์ตามสัญญาคุมะ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะหาว่ามายุโม้ มายุเปิดหลังบ้านให้ดูคุมะ วันที่มายุอัดคลิปมีผู้ติดตามอยู่ ห้าร้อยหนึ่ง คนคุมะ และมีเวลาในการรับชม หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ชั่วโมง ถ้ามายุมีผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน คน มายุก็ยังเปิดสร้างรายได้ไม่ได้คุมะ เพราะชั่วโมงในการรับชมยังไม่ถึง การที่มายุจะเปิดสร้างรายได้ได้นั้น มายุจะต้องมีผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน คน สี่พัน ชั่วโมง ตอนนี้มายุมีผู้ติดตาม ห้าร้อย คน หนึ่งพัน ชั่วโมง มายุจะต้องมีผู้ติดตาม สองพัน คน สี่พัน ชั่วโมง ถึงจะสามารถเปิดสร้างรายได้ได้คุมะ มายุเริ่มเปิดช่องตอนเดือนเมษา จนตอนนี้เดือนกรกฎาคม มายุใช้เวลาในการทำช่องทั้งหมด สี่ เดือน ลงคลิปทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละคลิปสองคลิป ตอนแรกมายุคิดว่าจะมีผู้ติดตามครบ ห้าร้อย คนตอนเดือนสิงหา ถือว่ามีผู้ติดตามเร็วกว่าที่มายุคิดไว้คุมะ มายุไม่ได้โฆษณาช่องตัวเองเลยคุมะ มายุแค่ทำคลิปลง YouTube แชร์ลงในเพจ Facebook กับ Twitter แล้วก็เขียนบทความลงแอป Fiction Log หรือไอไลท์ จรดา ธันวลัย แค่นี้เองคุมะ ไม่เคยแชร์ช่องตัวเองในเฟซส่วนตัว หรือช่องทางโซเชียลอื่นๆ มายุอายคลิปตัวเองคุมะ ไม่อยากให้คนอื่นดูเยอะ มายุเลยไม่รู้ว่าท่านผู้ชมหามายุเจอกันได้ยังไงคุมะ YouTube เขาแนะนำช่องหรือท่านผู้ชมหามายุเจอกันเองคุมะ ท่านผู้ชมส่วนใหญ่น่าจะหามายุเจอจากคลิปอยากเป็นvtuber ต้องทำยังไง ตอนนี้ยอดวิวคลิปอยู่ที่ แปดพัน วิวคุมะ แต่แล้วก็ไม่รู้ทำไม อยู่ๆ YouTube ก็ดันคลิปนั้นขึ้นมาคุมะ มายุเลยได้อันนี้สองได้ยอดผู้ติดตามมาด้วยเลยคุมะ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองที่มายุทำลงช่องคุมะ ตอนนั้นมายุยังพูดตะกุกตะกักอยู่เลย จาก แปดพัน คนที่ดูคลิปนี้ตามมาซับ ห้าร้อย คน จาก สิบหก คนที่ดูมีคนมาซับช่องมายุหนึ่งคนคุมะ มายุลอง search คำว่าวิธีเป็นวีทูปเบอร์มีช่องอื่นที่ยอดวิวสูงกว่าเยอะแยะ คลิปหลักหมื่นหลักแสนวิว คลิปช่องที่มีความน่าเชื่อถือ แต่ทำไมท่านผู้ชมเลือกที่จะดูคลิปของมายุกันคุมะ จากวันแรกที่มายุลงคลิป คลิปแรกไม่มีคนดูคลิปของมายุเลยคุมะ ลงคลิปไปแล้วสามวัน ศูนย์วิว YouTube ขึ้นไม่มีการดูคุมะ ถึงไม่มีคนดู มายุก็ยังทำคลิปต่อไปคุมะ ผ่านไปหนึ่งเดือน มายุทำคลิปได้ห้าคลิป มีท่านผู้ชมมากดติดตามมายุทั้งหมดเจ็ดคนคุมะ น้อยใจจนต้องไปทำคลิป ทำคลิปแล้วไม่มีคนดู แต่คิดอีกทีนึง มายุจะน้อยใจไปทำไมคุมะ คลิปในโลกมีเยอะแยะ ท่านผู้ชมเขามีสิทธิ์เลือกว่าจะดูหรือไม่ดูคุมะ ที่มายุทำคลิปขึ้นมา ไม่ได้หวังจะมีรายได้ อยากทำคลิปเพราะอยากทำคุมะ มายุจากเริ่มทำ YouTube มาตั้งแต่เด็กๆ จนทำงานแล้วก็ยังไม่เริ่มทำสักทีคุมะ ตอนแรกก็แค่ทำช่องท่องเที่ยวเล่นๆ พอมายุไม่จริงจังก็ไม่มีคนติดตามเรา มายุเลยต้องคิดใหม่ทำใหม่คุมะ ทำช่องแบบจริงจังไปเลยคุมะทำคลิปลงทุกอาทิตย์เวลาที่ท่านผู้ชมเข้ามาดูเห็นว่าช่องอัปเดตตลอดก็อยากจะกดติดตามว่าสัปดาห์ต่อไปจะลงคลิปอะไรคุมะท่านผู้ชมที่ไปคอมเมนต์ที่เฟซเฟซบุ๊กกับทวิตเขาบอกว่าที่มาติดตามช่องของมายุเพราะแปลกไม่เหมือนใครไม่รู้ว่าแปลกที่คอนเทนต์หรือคำพูดคำจาการตัดต่อที่ทำให้คลิปของมายุแตกต่างเห็นถึงความเป็น original ในตัวมายุคุมะสำหรับท่านผู้ชมที่จะเริ่มทำ YouTube แต่ยังไม่เริ่มทำสักทีไม่รู้จะทำอะไรดีสุดท้ายก็ไม่ทำอยากจะทำแต่ก็ไม่ได้ทำการที่ท่านผู้ชมรู้แล้วไม่ยอมทำปล่อยให้คนอื่นเขาทำไปหมดมันดีแล้วจริงๆหรอคุมะไม่ได้เริ่มมันก็ยังไม่ได้เริ่มคุมะเริ่มทำวันนี้เราจะได้ไม่นึกมาเสียใจทีหลังคุมะจะเดินหรือจะวิ่งสุดท้ายไปทางก็เหมือนกันคุมะที่มายุมีวันนี้ได้เพราะมายุผ่านเมื่อวานมาแล้วคุมะท่านผู้ชมวันวันหนึ่งมีคลิปให้เลือกดูเยอะแยะเต็มไปหมดจริงอยู่ที่ท่านผู้ชมไม่ได้เสียเงินมาให้มายุแต่ท่านผู้ชมก็เสียเวลามาดูมายุนะคุมะเวลาที่ท่านผู้ชมมีเอาเวลาไปทำอะไรต่ออะไรได้มากมายเลยคุมะแต่ก็ยังสละเวลามาดูมายุมายุก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมจริงๆนะคุมะที่เลือกดูคลิปของมายุสุดท้ายนี้ท่านผู้ชมอยากจะคุยอะไรกับมายุมีเรื่องอะไรอยากจะแนะนำอยากจะให้มายุทำคลิปเกี่ยวกับอะไรแนะนำมาได้เลยนะคุมะมายุจะเอาความคิดเห็นของท่านผู้ชมไปพัฒนาและปรับใช้ทำคลิปต่อๆไปนะคุมะช่วยคอมเมนต์อย่างสุภาพด้วยนะคุมะช่วยคิดให้ดีๆก่อนที่จะพิมพ์อะไรลงไปช่วยเข้าใจความรู้สึกของมายุด้วยนะคุมะท่านผู้ชมคิดดีๆนะคุมะที่มายุทำคลิปทุกวันนี้มายุไม่ได้อะไรเลยแต่มายุเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาทั้งค่าน้ำค่าไฟค่าเน็ตในการทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูมายุรับไม่ได้กับคอมเมนต์มายุเลิกทำช่องท่านผู้ชมก็จะไม่ได้ดูมายุแทนที่มายุจะเอาเงินไปพัฒนาช่องมายุเอาเงินไปเติมกาชาไปซื้อเพย์ห้าสวิตรุ่นใหม่มาเล่นดีกว่าคุมะมายุก็เป็นคนหนึ่งอยู่แต่สังคมก้มหน้ามาตลอดอยู่ๆให้มาพูดกับท่านผู้ชมมายุก็ต้องทำใจอยู่นานกว่าจะทำคลิปแบบนี้ได้คุมะท่านผู้ชมที่คิดจะแนะนำให้มายุไปลงคอร์สเรียนกับครูมังคุดครูองุ่นครูแอปเปิลมายุดูพวกคลิปเทคนิคซื้อหนังสือทั้งดูทั้งอ่านมาเยอะแล้วคุมะสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ทฤษฎีแต่เป็นภาคปฏิบัติคุมะอยู่ๆจะให้มายุมาพูดคล่องในวันสองวันคงทำไม่ได้หรอกคุมะปกติวันวันหนึ่งพูดคุยกับคนอื่นแค่ไม่กี่คำทักทายตอนเช้าสั่งชานมไข่มุกใช้เวลาในการพูดคุย ห้าถึงสิบ วิต่อบทสนทนาอยู่ๆให้มาพูดหน้ากล้องสิบกว่านาทีทำไม่ได้อยู่แล้วคุมะมายุไม่ใช่คุณสรยุทธ์คุณโน้ตพวกเขาเหล่านี้เป็นมืออาชีพทุกคนพูดได้หมดแล้วจะมีอาชีพนักพูดกันไปทำไมล่ะคุมะเวลาที่มายุทำคลิปมายุจะแยก part เป็นส่วนๆไปแล้วค่อยมาประกบกันเป็นแซนด์วิชคุมะคลิปของมายุเลยออกมาดูแปลกๆปกติไม่มีใครเขาตัดคลิปกันแบบนี้หรอกคุมะเพราะมันเสียเวลาส่วนใหญ่เขาจะอัดไปทีเดียวเลยแล้วค่อยมาตัดส่วนที่ใช้ได้กับส่วนที่ใช้ไม่ได้ออกคุมะวิธีส่วนใหญ่ที่เขาใช้กันมายุทำไม่ได้คุมะคอมของมายุรับไม่ไหวถ้ามายุเอา footage ความยาวหนึ่งชั่วโมงไปวางไว้ในโปรแกรมตัดต่อเพื่อมานั่งคัดชนคอมค้างทำอะไรต่อไม่ได้คุมะมายุเลยอยากจะขอคำแนะนำจากท่านผู้ชมมายุจะเลือกใช้คอมรุ่นอะไรดีสเปคอะไรดีคุมะก็ประมาณไม่เกินห้าหมื่นจะมือหนึ่งหรือมือสองก็ได้คุมะจริงๆสามหมื่นก็น่าจะพอแล้วแหละคุมะแต่พวก youtuber ชอบขิงว่าตัวเองใช้คอมเครื่องละแสนสองแสนพอคนธรรมดาแบบมายุไม่ได้ยินก็คิดว่าถ้ามีคอมดีๆใช้สักเครื่องต้องมีเงินประมาณนี้คุมะ กว่าจะซื้อคอมทีก็ศึกษาที ก็ไม่รู้แล้วว่าตอนนี้โลกเราไปถึงไหนแล้วคุมะ มีร้านไหนรับจัดหรือมีช่อง YouTube แนะนำ เพราะบางทีมายุก็ไม่รู้ว่าช่องนั้นเขารับสปอนหรือว่ารีวิวจริงๆ ไม่รู้จะไปเชื่อใครแล้วคุมะ ตอนนี้ราคาการ์ดจอก็ลงแล้ว แต่ไม่รู้ว่าทางร้านเขายังจะแอบบวกเพิ่มกันอยู่หรือเปล่า รบกวนช่วยแนะนำมายุด้วยนะคุมะ ท่านผู้ชมที่มีคอนเทนต์ไหนที่คิดว่าสนุกน่าสนใจ อยากจะให้มายุทำแนะนำมายุมาได้เลยนะคุมะ ซับอ่านยากอยากให้เปลี่ยน บอกแค่นี้มายุไม่รู้เรื่องนะคุมะ ต้องบอกด้วยว่าเปลี่ยนไปใช้ฟอนต์อะไร ซับอ่านยากจัง แนะนำให้ใช้ฟอนต์อังสนานิว ยูพีซี โทฮาม่า อะไรก็ว่าไปคุมะ อาหารไม่อร่อย และไม่อร่อยยังไงคุมะ ก็ต้องอธิบายชัดเจน ถ้าพูดไม่หมด มายุก็ไม่รู้ว่าจะปรับปรุงยังไงเหมือนกันคุมะ บางคลิปท่านผู้ชมดูแล้วงงไม่เข้าใจ ตอนมายุนั่งทำก็งงเหมือนกันคุมะ มายุจะพยายามพูดให้เข้าใจง่ายๆกว่านี้นะคุมะ ถ้ามีคอนเทนต์ยอดนิยมที่มีช่องอื่นเขาทำเยอะกันอยู่แล้ว มายุไม่ทำนะคุมะ อยากเป็น youtuber ต้องเริ่มทำยังไง มีคนทำคลิปลง YouTube เป็นร้อยคลิปแล้วคุมะ มายุก็ไม่ทำลงหรอกคุมะ แทนที่มายุจะสอนทำคลิปเริ่มต้นทำ YouTube ยังไง มายุสอนทำคลิปทำคลิปอย่างไรให้ดังดีกว่าคุมะ แล้วคลิปเราจะดังได้ต้องทำยังไงคุมะ มายุไม่มาพูดหรอกว่าต้องทำคลิปให้สนุก น่าสนใจ แตกต่าง มุกมันเก่าแล้วคุมะ ต่อให้ทำคลิปสนุกแค่ไหนถ้าไม่มีคนดูก็เท่านั้นคุมะ ถ้าท่านผู้ชมอยากรู้ว่าต้องทำยังไง มายุเอาคลิปขึ้นให้แล้วนะคุมะ อยู่บนมุมขวามือ รออะไรคลิกเข้าไปดูเลยคุมะ ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้า โยโรชิกุ โอเนไกชิคุมะ ท่านผู้ชมอย่า unsub หมู่มายุเลยนะคุมะ
バーチャリアル毎日がカーニバルみたいだね。バーチャリアル手をつなぎ笑い合う。